สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AI วิเคราะห์บอล ที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุดมาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดต และข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย
ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างฟูแล่มเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างแมนยู คู่นี้จะลงเตะกันในเวลา 4 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามคราเวนคอตเทจ
เนื่องจากเราไม่ได้รับโฆษณาที่เกี่ยวกับการพนัน การสมัครสมาชิกของเพื่อนๆ จะช่วยให้เราได้มีทุนในการขับเคลื่อนต่อไปได้ หากเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนเราสามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้ ทางเราขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยครับ
กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านฟูแล่ม ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่อันดับ 10 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ 3 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 9 ประตู เสีย 5 ประตู วันนี้ทางด้านฟูแล่มของกุนซือมาโกซินวาสภาพทีมค่อนข้างโอเค ไม่มีใครเจ็บเพิ่มหรือติดโทษแบนเพิ่มเติม จะมีก็เพียงแอนโทนีโรบินสัน แบ็กซ้ายที่ยังเจ็บยาว ส่วนคนอื่นพร้อมลุยเต็มที่ เกมนี้น่าจะยังฝากความหวังไว้ที่ราอูล คิเมเนส ยืนหอกตัวเป้า ขณะที่แนวรุกอย่างแฮร์รี่วินสัน จอชคิง และอเล็กซ์ อีโวบีคอยช่วยกันปั้นเกมจากด้านหลัง มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนแมนยูกันบ้าง ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่อันดับ 15 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ 2 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 9 ประตู เสีย 6 ประตู วันนี้ทางด้านแมนยูของกุนซือรูเบนอาโมริม ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพิ่มเติมเหมือนกัน เจ็บอยู่ชุดเดิมคือโจชัวเซิร์กซี่ ลิซันโดรมาติเนส และนุสแซมาสราวี ที่ยังไม่หายดี ส่วนคนอื่นยังพร้อมลงสนามครบ โดยความหวังในแดนหน้าคงต้องฝากไว้กับเบนยามินเซสโก ที่ยืนเป็นกองหน้าตัวเป้า และจะมีบริยองเอมโบโม กับมาเทอุสคุนยาช่วยสร้างสรรค์เกมอยู่ข้างหลัง 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ ฟูแล่มจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีมโดยแบนเลโน เคนนี่เตเต้ โยอาคิมแอนดาเซน แควินบาสซี่ คอเก้กูเอนกา ซานเดอร์เบอร์เก้ ซาซาลูคิช แฮร์รี่วินสัน จอชคิง อเล็กซ์ อีโวบี ราอูล คิเมเนส แมนยูจะมาในระบบ 3-4-2-1 นำทีมโดยองเดรโอนาน่า เลนี่โยโร มัตไตส์เดลิก ลุคชอ อามัดเดียโล บรูโน่ แฟร์นันเดส คาเซมิโร พาทริก ดอกู บริยอง เอมโบโม มาเทอุส คุนยา เบนยามิน เซสโก ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า 10 นัด โดย 5 นัดหลังสุดคือ เจ้าบ้านฟูแล่มชนะ 1 นัด เสมอ 1 นัด แพ้ 3 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 9 ประตูเสีย 5 ประตู เกมนี้ต้องบอกเลยว่าใครจูนกันติดก่อนมีสิทธิ์เก็บแต้มไปครอง ฟูแล่มเพิ่งบุกไปเสมอไบรตัน1-1 ซึ่งถือว่าเป็นผลงานที่ไม่เลวเลย ยิ่งได้กลับมาเล่นในบ้านตัวเองก็น่าจะมีความมั่นใจมากขึ้น ถึงจะเป็นรองในแง่คุณภาพนักเตะ แต่แท็กติกและทีมเวิร์กของมาโกซินวา ถือว่าใช้ได้เลยและเล่นเพื่อผลการแข่งขันเป็นหลัก ส่วนแมนยูแมตช์ล่าสุดในลีกแพ้อาร์เซนอล0-1 ทั้งที่บุกเยอะมากแต่ขาดความคมปิดงานไม่ลง โดยเฉพาะเบนยามินเซสโกที่ยังดูเหมือนต้องใช้เวลาในการปรับตัวอีกหน่อย ดังนั้นงานนี้มีโอกาสที่เจ้าสัวน้อย จะสร้างเซอร์ไพรส์ให้เห็นได้เหมือนกัน เปอร์เซ็นต์ที่ฟูแล่มจะชนะอยู่ที่ 40% เปอร์เซ็นต์ที่แมนยูจะชนะอยู่ที่ 35%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 25%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าฟูแล่มเปิดบ้านชนะแมนยูไปด้วยสกอร์ 2 ประตูต่อ 1 เรามาต่อกันในคู่ที่ 2 ครับ โดยเราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างคริสตัลพาเลซเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างน็อตติงแฮมฟอเรสต์คู่นี้จะลงเตะกันในเวลา 2 ทุ่มตรง ตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามเซลเฮิร์สปาร์ค เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านคริสตัลพาเลซความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่อันดับ 12 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ 2 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 7 ประตู เสีย 4 ประตู วันนี้ทางด้านคริสตัลพาเลซของกุนซือโอลิเวอร์ กลาสเนอร์ไม่มีปัญหาตัวเจ็บ หรือติดโทษแบนเพิ่มเติม นอกจากเอ็ดดี้เอนเกเทีย ชิกดูกูเร และชาดี้ริอัตที่ยังอยู่ในช่วงพักรักษาตัว คาดว่าเกมนี้น่าจะใช้ชองฟิลิปมาเตต้า ยืนหอกเป้า ส่วนด้านหลังมีจัสตินเดเวนนี่ และอิสมาอิลาซา คอยปั้นเกมบุกตามสไตล์ มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือน นอตติงแฮมฟอเรสต์กันบ้าง ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่อันดับ 6 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ 1 นัดเสมอ 3 นัดแพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 3 ประตู เสีย 2 ประตู วันนี้ทางด้าน นอตติงแฮมฟอเรสต์ของกุนซือนูโน เอสปิริโต ซานโตส ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพิ่มเติมเหมือนกัน เจ็บอยู่ชุดเดิมคือ นิโคลัส โดมิงเกส ที่บาดเจ็บยาวเพียงรายเดียว เกมนี้ส่งคริสวูดลงล่าตาข่าย ขณะที่ 3 ตัวรุกด้านหลัง มีแดนเอนดอย มอร์แกนกิฟส์ ไวท์ และคัลลุมฮัสซันโอดอย คอยช่วยกันเชื่อมเกมรุกให้ทีม 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ คริสตัลพาเลซจะมาในระบบ 3-4-2-1 นำทีมโดยดีนเฮนดาสัน มาร์คเกอี มักซองลัคครอส คริสริชาร์ดส์ แดเนียลมูนยอส อดัมวาทัน ไดจิคามาดะ ไทริกมิเชล จัสตินเดเวนนี่ อิสมาอิลาซา ชองพิลิเป้มาเตตา นอตติงแฮมฟอเรสต์จะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีมโดย มัตเซล โอลาไอนา มูลิโล นิโคลามิเลนโควิช นิโกวิลเลียมส์ เอเลียแอนเดอร์สัน อิบราฮิมซองการเร่ แดนเอนดอย มอร์แกนกิฟส์ไวท์ คัลลุมฮัตสันโอดอย คริสวูด ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า 10 นัด โดย 5 นัดหลังสุดคือ เจ้าบ้านคริสตัลพาเลซชนะ 0 นัด เสมอ 4 นัด แพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 2 ประตู เสีย 3 ประตู มองจากภาพรวมต้องบอกว่าฟอเรสต์อันตรายทีเดียวในเรื่องเกมสวนกลับ เพราะสไตล์ของพาเลซเป็นทีมที่เน้นเปิดเกมบุกเข้าใส่อยู่แล้ว ซึ่งแบบนี้ก็เข้าทางเจ้าป่าที่รอโต้กลับได้เฉียบคม เห็นได้จากนัดก่อนที่ถล่มเบรนท์ฟอร์ด 3-1 คริสวูดยิงคม เกมรุกดูไหลลื่นมากขึ้นและมั่นใจมากขึ้น ขณะเดียวกันพาเลสเองก็ยังมีปัญหาสภาพทีมจากกระแสข่าวนักเตะย้ายออก แถมยังต้องแบ่งสมาธิไปเล่นบอลยุโรปอีกด้วย เลยทำให้เกมนี้โอกาสออกเสมอ หรือฟอเรสต์บุกมาเซอร์ไพรส์ก็มีสูง เปอร์เซ็นต์ที่คริสตัลพาเลซจะชนะอยู่ที่ 35% เปอร์เซ็นต์ที่นอตติงแฮมฟอเรสต์จะชนะอยู่ที่ 40%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 25%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าคริสตัลพาเลซเปิดบ้านเสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปด้วยสกอร์ 1-1 เรามาต่อกันในคู่ที่ 3 คู่สุดท้ายนะครับ โดยเราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการลาลิก้าสเปน โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างเรอัลโอวิโดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างเรอัลมาดริด คู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตี 2:30 ตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามนูเอโว คาร์ลอส ตาทีเอเร เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านเรอัลโอวิโด ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่อันดับ 18 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ 1 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ 2 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 2 ประตู เสีย 4 ประตู วันนี้ทางด้านเรอัลโอวิโด ข่าวดีคือได้ดาวิดคอสตาส กองหลังตัวหลักกลับมาช่วยทีม หลังจากพ้นโทษแบน แต่ก็ดันมาเสียกองกลางอย่างอัลเบโตเรนาที่ติดโทษแบนสวนกลับไป ส่วนผู้เล่นอีก 2-3 ราย ยังต้องรอเช็คความฟิต แต่โดยรวมแล้วก็ยังพอจัดทัพลงได้ครบถ้วน เกมนี้ฝากความหวังในแดนหน้าที่ซาโลมอนรอนดอน หอกตัวเก๋าวัย 35 ปี และมีอิลิยัสชัยรากับไฮเซมฮัสซาน คอยทำเกมรุกอยู่ด้านหลัง มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนเรอัลมาดริดกันบ้าง ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่อันดับ 8 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ 4 นัดเสมอ 0 นัดแพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 9 ประตูเสีย 6 ประตู วันนี้ทางด้านเรอัลมาดริดจะได้อันโตนิโอ รูดิเกอร์ กองหลังตัวเก่งพ้นโทษแบนยาว 6 นัดกลับมา แต่คาดว่าน่าจะนั่นสำรองไปก่อน ส่วนตัวที่ยังอดลงสนามก็มีทั้งจูดเบลลิงแฮม เพลย์เมเกอร์ตัวเก่ง และเอนริก ดาวรุ่งอนาคตไกล รวมทั้งแฟร์กลองดินดี้กับเอดูอาโดคามาวิงกาที่ยังเจ็บอยู่ แต่ขุมกำลังที่เหลือก็พร้อมจัดเต็ม โดยมีกิลิอันเอ็มปัปเป้ และบราฮิมดิยาสนำทีมล่าตาข่าย 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ เรอัลโอวิโดจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีมโดยอารอน เอสกันเดล ดาวิด คอสตาส เลียแอนเดอร์ เดนดองเกอร์ ดานี่ คาโว นาโช วิดาว ลูก้า อิลิช ควาซี่ ซีโบ ราฮิม อันฮัสเซน อิลิยัส ชัยรา ไฮเซม ฮัสซาน ซาโลมอน รอนดอน เรอัลมาดริดจะมาในระบบ 4-3-3 นำทีมโดย ตีโบกัวตัว เทรนต์อาโน เอเดอร์ มิลิเตา ดีนฮุยเช่น อัลวาโร การาอุส อาดากูเลอร์ ออเรลิแอน ชูอาเมมีนี เฟเดริโก วาเวเด อิบราฮิม ดิยาส กิลิอัน เอ็มปัปเป้ วินิซิอุส จูเนียร์
มาดูรูปเกมกันหน่อย เรอัลโอบิโดเปิดหัวฤดูกาลแพ้บียาเรอัลไปตามคาด 0-2 เกมนี้ต้องมาเจอกับยักษ์ใหญ่อย่างเรอัลมาดริด บอกเลยว่างานหินสุดๆ เพราะฝั่งราชันถึงแม้จะยังไม่เข้าที่เข้าทางมากนัก นัดแรกชนะแค่ 1-0 แต่ศักยภาพโดยรวมยังเหนือกว่าเยอะ อีกทั้งเจอสถิติที่เคยมาที่นี่ 2 เกมล่าสุด มาดริดกดไปถึง 9 ประตู เสียแค่ลูกเดียว เรียกว่าเจอปุ๊บ ยิงกระจาย ดังนั้นโอกาสที่โอเบียโดจะต้านอยู่มีน้อยมาก มองภาพรวมแล้วทีมเยือนน่าจะบุกมาเก็บชัยได้ไม่ยาก เปอร์เซ็นต์ที่เรอัลโอเบียโดจะชนะอยู่ที่ 10% เปอร์เซ็นต์ที่เรอัลมาดริดจะชนะอยู่ที่ 70%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 20%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าเรอัลโอเบียโดเปิดบ้านแพ้เรอัลมาดริดไปด้วยสกอร์0-3
แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะ สกอร์เท่าไหร่ พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับ จะได้เป็นแนวทางให้ท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้นสำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเรา อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆ จากช่อง AI วิเคราะห์บอลและพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ